สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคมแล้วก็เว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันด้วยเลยด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับหากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญ DGB นะครับโอเคเว็บนี้เลยนะครับ ก็วิธีการสมัครนะครับก็ไม่ยากนะครับโอเคเรามาดูผู้ใช้งานกันก่อนนะครับผู้ใช้งานก็มีอยู่ที่ 66,987 คนนะครับการลงทุนทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็การจ่ายทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับตรงนี้ ก็วิธีการสมัครนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Faucet Pay นะครับ แล้วเราก็มาคัดลอกเหรียญ DGB นะครับตรงนี้ พอเสร็จปุ๊บลิงก์กระเป๋าของ DGB แล้วเราก็มาวางตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ตั้งขึ้นมาที่เราจำได้นะครับแล้วก็กดเริ่มขุดได้เลยนะครับ โอเคพอเข้ามาเสร็จเราก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ลิงก์กระเป๋าอันนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราใช้อันไหนสมัครมาเราต้องใช้อันนั้นในการ รับเหรียญที่เราถอนออกไปนะครับตรงนี้ โอเคก็สมัครมาครั้งแรกเราจะได้กำลังขุดมาฟรีอยู่ที่ 10 H ทับ S นะครับก็อัตรารายได้ต่อนาทีนะครับ ก็ผมก็เพิ่งสมัครมาวันนี้เลยนะครับก็ได้ขุดฟรีอยู่ประมาณ2วันนะครับ ให้เขาให้ขุดฟรีอยู่ที่2วันนะครับ ก็ต่อวันเราจะได้อยู่ที่ 0.01 DGB นะครับต่อวันนะครับต่อนาทีเราจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับลงทุน กำลังขุดได้อยู่ที่100 M 100 H ทับ S นะครับก็อัตรารายได้ต่อวันจะอยู่ที่ 0.2 นะครับ กำไรเป็นเวลา160วันนะครับกำไรรวมทั้งหมดได้อยู่ที่32 DGB นะครับแล้วถ้าเชิญเพื่อนเราก็จะได้อีก 5% นะครับประมาณนี้ อันนี้ลงทุน500นะครับได้กำไรอยู่ที่170นะครับลงทุน อันนี้ก็ลงทุนอยู่ที่100 ด็อกนะครับอันนี้ลงทุน10 ด็อกนะครับไอ้10 DGB แล้วก็อันนี้ลงทุนอยู่ที่50 DGB นะครับ100 DGB ก็ เราจะได้กำไรอยู่ที่350 DGB นะครับเป็นเวลา175วันนะครับแล้วนี้ลงทุนอยู่ที่500 DGB เป็นเวลา180วันนะครับวันนึงเราจะทำได้อยู่ที่10 DGB นะครับ เราจะได้กำไรอยู่ที่ 1,800 DGB นะครับ โอเคอันนี้ลงทุนอยู่ที่ 1,000 นะครับก็จะได้ต่อวัน20 DGB นะครับแล้วก็ กำไรรวมเป็น185 วันนะครับก็จะได้อยู่ที่ 3,700 DGB นะครับ แล้วอันนี้ก็ลงทุนอยู่ที่ 5,000 DGB นะครับ วันหนึ่งเราจะได้ทำอยู่ที่ 100 นะครับ 100 DGB นะครับ เป็นเวลา 190 วันนะครับ แล้วก็กำไรรวมทั้งหมดนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 19,000 DGB นะครับ อันนี้ลงทุนอยู่ที่ 10,000 DGB นะครับ อยู่ได้ รายได้ต่อวันอยู่ที่ 200 DGB ต่อวันนะครับกำไรรวมเป็นเวลา 200 วันนะครับ แล้วก็กำไรทั้งหมดเราจะได้อยู่ที่ 40,000 DGB นะครับ โบนัสก็จะได้ถ้าเชิญเพื่อนก็จะได้ 5%นะครับ อันนี้ของสายลงทุนทั้งหมดนะครับ สายฟรีก็จะได้กำลังขุดอยู่ที่ 10 H ทับ S นะครับ เป็นเวลาแค่ 2 วันนะครับ ก็น่าจะขุดวันเดียวแล้วถอนได้เลยนะครับ เว็บนี้ โอเค เดี๋ยวผมมาอัปเดตการถอนให้อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อ เมื่อยอด ถอนถึงขั้นต่ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ประวัติบัญชีตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสมัครมาครั้งแรกแนะนำให้เพื่อนๆมาอัปเดตตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาใส่ บัญชีตรงนี้กันด้วยนะครับ ให้ใส่เป็นอีเมลเราแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราบันทึกมาเมื่อกี้ที่เราสมัครมานะครับ แล้วกดบันทึกได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายได้พันธมิตรเงินฝากถอนออกแล้วก็ คำสั่งซื้อที่รอดำเนินการนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมพันธมิตรก็สำหรับสายลงทุนจะได้กำไรจากการเชิญเพื่อน 5% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจ่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 10 รายการจ่ายเงินครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 นะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดขัดตรงไหนเพื่อนๆก็ลองมา ดูกันได้นะครับ ก็เว็บนี้สายฟรีถอนได้นะครับ ผมเห็นมีอยู่ช่องนึงแนะนำมานะครับ สายฟรีถอนได้นะครับ เว็บนี้แต่จะได้เวลาขุดน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นติดต่อเรานะครับ ตรงนี้ ก็ให้เราใส่ชื่อของเรานะครับ อีเมล เสร็จปุ๊บก็ชื่อเรื่องนะครับ แล้วเพื่อนๆจะติดต่อเขาเรื่องอะไรก็ส่งได้นะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูถอนขั้นต่ำนะครับ ก็เหมือนจะวันเดียวถอนได้เลยนะครับ ก็ขุดได้วันละ 0.01 DGB นะครับ ต่อวัน ก็เพื่อนๆก็จะได้อยู่ที่ 0.01 ก็ถอนได้เลยนะครับ ลิงก์กระเป๋านี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างนี้ โอเค เพื่อนๆครบ 0.01 เพื่อนๆก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆขุดได้เท่าไหร่อย่างนี้ เพื่อนๆก็กดส่งถอนได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เว็บนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาผมมาอัปเดตการถอนของเว็บขุดนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้โอเค เว็บนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็ขอย้ำให้เพื่อนๆมาอัปเกรดรายละเอียดบัญชีตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เราเอาลิงก์กระเป๋าออกนะครับ เปลี่ยนมาใส่เป็นอีเมลแทนนะครับ พอเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ใส่รหัสที่เพื่อนๆสมัครมาเมื่อกี้แล้วก็กดบันทึกได้เลยอย่างนี้นะครับ โอเค ผมก็ได้บันทึกไปแล้วเขาก็บอกอัปเกรดบัญชีสำเร็จแล้วนะครับ อย่างนี้ โอเค ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ก็เพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะครับ แล้วเวลาผมมาอัปเดตการถอน เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ